ว้าวดีไซน์เจออะไรคะ
เจอกระเป๋าตังค์โน้ตเคแบร์
ว้าวนี่เป็นแบบนี้นะเป็นตู้กาชาปองแคร์แบร์นะทุกคนโอ้โห ลูกละหนึ่งร้อยบาทนะนี่มีเป็นแบบนี้นะสีชมพูอ่อนเขียวพาสเทลสีม่วงชมพูเข้มสีเหลืองสีฟ้า โอ้โห มีทั้งหมดหกสีดีไซน์อยากได้สีอะไรคะ
สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้ใช่ไหมสวยทุกสีเลยใช่ไหม นี่นะหุ้ยของเยอะมากเลยนะดีไซน์ดูดิ เนาะ เพียบเลยนี่ทุกคน หุ้ยดีไซน์ข้างล่างไม่รู้จะสีอะไรนะถ้าหนูหมุนนะ <laughs> อ่ะพร้อมที่จะลุ้นหรือยังคะ
ขอถ่าย TikTok ก่อน
ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคนอะทำอะไรคะ
ถ่าย TikTok
ถ่าย TikTok ดูหน้าดีไซน์ทำไมเป็นคราบเหงื่อออกหรือเปล่าตรงขอบตรงจมูกด้านบนอะ <laughs> เป็นแป้งอะ วิธีการเล่นนี่ คือใส่เงินไปพอครบหนึ่งร้อยปุ๊บก็บิดตรงนี้ไปทางขวาสองครั้งแล้วก็รับสินค้าได้เลย พร้อมก็หยอดเลยตังอยู่ไหน วันนี้มีงบกี่บาท สองร้อยอะ สองร้อยนะทุกคนมาลุ้นกันว่าดีไซน์จะได้สีอะไรนะอ่ะถ่าย TikTok ไปด้วยเหรอ
อยู่เลยเหรอ
อ่ะเออ
หมดเลย
สาธุก่อนภาวนาขอให้ได้สีที่ชอบ หมุนหนึ่ง อุ้ยมันขยับขยับมันขยับขยับ
แป้ว
สีฟ้า
สวยอยู่สวยอยู่
สีมิ้นท์สีมิ้นท์
สีเขียวมิ้นสีเขียวมิ้น สวยอยู่สวยอยู่
แต่ทำไมมันเป็นสีอ๋อจุก
อันนั้นมันโดนไฟไง
ไม่จุกมันเป็นสีนี่ไง
อ๋อไหนแม่ดูดิ
จุกมันเป็นสีเขียว งงฮะ
โอเค อะ จะหยอดอีกอันหนึ่งไหม
เขียวมิ้นท์
จะหยอดอีกอันหนึ่งไหม
เดี๋ยวอยากไปเล่นของเล่นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้ทำอะไรได้ยินเสียงใครได้ยินเสียงใคร
พี่เกล
คุยกับพี่เกลลี่เหรอคะ
ใช่
อุ้ยพี่เกลลี่ พี่เกลลี่อยู่บ้านพี่เกลลี่ไม่ได้มา อ่ะหยอดอีกหนึ่งอัน
แล้วเอาตังค์ที่ไหนไปเล่นของเล่น
ก็ไม่เป็นไรอ่ะตรงนั้นแหละตรงพ่อหยอดไปเลยหนึ่งอัน เดี๋ยวไปฝากพี่เกลลี่หนึ่งอัน มาลุ้นกันได้สีอะไรได้สีอะไร หนึ่งสองเฮ้ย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 อ้าวไม่ลงเหรอ ไม่ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เย้
สีชมพูเข้ม
ชมพูเข้มเหรอไหนดูดิ ได้ชมพูเข้มมาหนึ่งอันว้าวแกะเลยแกะดูอันนี้ไปให้พี่ไหม
แกะเลยแกะให้ดูเลยไหม ใช่ได้สี
ให้พี่อันหนึ่งไหม
ใช่
โอเคให้พี่หนึ่งอัน
แต่หนูเอาอันนี้ไปให้พี่หนึ่งอัน
<laughs>
นี่
เขียวมิ้น ไหนแกดูดิแกดูดิมันเป็นกระเป๋าแบบไหนคะ แต่เมื่อกี้นะดีไซน์เราเห็นอะไรมานะเมื่อกี้
เห็นตู้คีบตุ๊กตาแคร์แบร์
<laughs> ตู้คีบตุ๊กตาแคร์แบร์แต่แม่ว่านะไม่ได้หรอกเพราะว่าเมื่อกี้มีคนเล่นอยู่แล้วแบบขาอ่อนแรงมากอ่ะ ได้แล้วไหนดูสิคะเฮ้ย
ดูข้างในหน่อย
อ่ะเปิดซิปเปิดซิป
ไปเขา
สักพักมีตังค์
<laughs> ก็คือเป็นกระเป๋าใส่เหรียญใช่ไหม เป็นกระเป๋าตุ๊กตาใส่เหรียญนั่นแหละนี่ หรือว่าจะไปห้อยกระเป๋าเป็นพวงกุญแจก็ได้
เกาหลีหรือญี่ปุ่นหรือว่าอะไร
แต่มันก็มีป้ายนะ แต่มันเป็นป้ายแบบว่าจีนป่ะ หรือว่าเกาหลีญี่ปุ่น
จีน
นี่ จีน
อืม
<laughs> มันไม่ใช่ของแท้ไง แต่มันก็คือแค่แบ้ก็ไม่เป็นไร น่ารักดีเนาะ นี่เป็นไงคะ ถูกใจไหมคะดีไซน์
ใช่
ได้สีชมพูกับสีเขียวมิ้นท์นะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะไปดูตู้คีบแคร์แบร์กันใช่ไหมคะ ไปกัน อันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงนี่แล้ว ตู้คีบแคร์แบร์ โอ้โห ที่จริงเขามีหลายแบบมากใช่ไหมคะดีไซน์ ดีไซน์เลือกตู้นี้ตู้แรกนะอะ หยอดเลย อันนี้เป็นพวงกุญแจนะนี่ นี่ เราจะหยอดครบทุกตู้ <laughs> หยอดเลยไม่เป็นไรค่ะ คือมันมันยากอยู่แล้วแหละ มันไม่ง่ายหรอก ไอ้ตู้คีบเนี่ย เพราะว่าขามันจะอ่อนแรงอยู่แล้ว ลุ้นลุ้นเผื่อว่าตู้ เผื่อว่าแบบว่าไปจับจังหวะตู้ไหนที่ขามันล็อกไง เอ้ย มันเข้าไปไม่สุด มันเข้า มันเข้าไปไม่ถึงตรงก้นมัน ไป ไปดูตู้อื่นก่อน ไปดูตู้อื่นก่อน ไป ในนี้มีไหม ไหนมีกี่ตู้คะ เฮ้ย นี่ โอ้อันนี้ตู้ใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห ดู กี่เหรียญน่ะ หนึ่งเหรียญเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็มีตรงนู้นอีก <laughs> อันนี้หน้าบูดหน้าเบี้ยวไงไม่รู้ดีไซน์ดูดิ นี่มีตรงนี้อีก ตู้คีบ หมดยัง หมดยัง มีกี่ตู้คะดีไซน์ แคร์แบร์มีกี่ตู้ สองตู้ใช่ไหมในเนี้ย อะ ลองกัน
หนูก็จะพูดดีด้วยน่ารัก
อันนี้ด้วยเหรอคะ หนูจะคีบอันนี้ด้วยเหรอ โอเค อะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายๆหรอกลูก ตู้ไหนก็มันก็เหมือนกัน เราล็อกหัวอีตัวสีเหลืองนั่นไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่เอา
<laughs> ล็อกหัวแล้วให้มันพลิกลงมาไง อันนี้ก็ไม่มีทางได้หรอกยาก
เอาเลยเหรอ
เงามันหนักขนาดนี้
หนักมาก
ไป ตู้ต่อไป
เขาอยากอยู่เอา
คือขามันอ่อนแรงหมดอะเนาะ
อยากอันนี้ก่อนอ่ะ
อ่ะ ขั้นด้วยตู้นี้ เอาตัวไหนคะ
เลือกอยู่
ยากอยู่นะนู่นนะตัวนู้น ตัวนู้น
ตู้เหรอ
ใช่ ยากทุกตัว เอาตัวไหน
ไม่ถึงไปซ้ายนิดนึงดิ
ไปอีกลูก สุดยัง
ไปไม่ได้
ซ้ายซ้าย
สุดแล้ว เอาตัวนี้ เอ้า หมดเวลา
มันหมดเวลา
หมดเวลาก่อน <laughs> อ่ะ แคแบร์ เฮ้ย เฮ้ย ดีไซน์พี่เขาได้เฉยเลย
ได้เลยเหรอ
พี่ได้พี่ได้ อ่าดีไซน์
ลองเล่นคุณ
อาจจะเจอจังหวะที่มันในนี่พอดีไง
จังหวะมันล็อก
จังหวะมันล็อกอ่ะหนูจะแคร์แบร์คีบก่อนเลยค่ะแคร์แบร์ก่อนเลยอ่ะ สีชมพูใช่ไหม
Yeah.
ไปดูด้านข้างพอดียัง พอดียัง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรหนูกะเลยกะเองเลย ล็อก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  เงี้ยวขาไม่หนีบเลยอ่ะนี่ตอนนี้ออกมาด้านนอกตรงนี้นะนี่เป็นตู้คีบแคร์แบร์แบบนี้ ดีไซน์ฝั่งนี้อะคะ อ่านี่สีฟ้าฝั่งนี้ ด้านนี้จะเป็นสีเขียว
ได้เลยเหรอ
หยอดเลยค่ะ หยอดและเล็ง จะตัวนั้นเหลือตัวนี้เอาตัวนี้ไหม แต่ตัวนี้ไกล
เอาเลยเหรอ
ล็อกล็อกเออติด ไม่ได้มันมีความยากเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อ่าอีกรอบหนึ่งลองอีกรอบหนึ่ง
เกินแล้วจะ
เอายัง
หมดเวลาแล้วมั้งเร็วดูนะดูนะ เงี้ยวไม่มีแรงหนีบเลย <laughs> กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงอ่าตอนนี้เหลืออยู่ห้าเหรียญ
พี่ให้หมดเลยเหรอหรือว่าจะเรื่องของเล่น
ไปเล่นอย่างอื่นบ้างไป ตู้ต่อไปพวงกุญแจแคร์แบร์โอ้โหแบบนี้น่ารักอยู่นะดีไซน์ มีสีชมพูกับสีเขียว หยอดกี่เหรียญคะหยอดตู้นี้นะไม่ใช่ไปหยอดตู้นู้นนะ อ่ะหยอดเลย
หนึ่งเหรียญใช่ไหม
ใช่
เอาเอามันไม่เข้า
อ้าวตู้เสียแล้วตู้ไหนคะ ตู้นี้เหรอไหน ตัวอะไร ต้อตัวนี้ลูกเนี่ย
โคอาล่าหรือเปล่า
ต้องมาคีบตรงตูดมัน ถ้าจังหวะล็อกเข้าตรงตูดมันอ่ะก็จะได้ไม่เป็นไรกดไปเลย ล็อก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 โอ้โหไม่มีค่ะ
ไม่ลงอ่ะ
มันไม่มีแรงเลยอ่ะเออขนาดเข้าไปตรงล็อกตรงกลางเลยนะมันไม่มีแรงเลยอ่ะโอ้โหหมดไปแล้วสามร้อยนะทุกคนสรุปได้อะไรบ้างคะดีไซน์สามร้อย <laughs> ได้แค่กาชาปองสองลูกนี้ตอนแรกนั่นแหละใช่ไหมเมื่อกี้ไปแลกมาหนึ่งร้อยบาทนะมาคีบตุ๊กตานะทุกคนพวงกุญแจก็แล้วตุ๊กตาตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วไม่ได้เลยนะหมดไปแล้วไปเดี๋ยวกลับแล้วเนาะ ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ